สวัสดีค่ะเซลวิวนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยววิวจะทำการส่งมอบรถกัน แต่ว่าวันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือว่าเดี๋ยวเราอะค่ะ จะพารถคันนี้ไปส่งรถไปขึ้นรถเทรลเลอร์นะคะ ส่งไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลูกค้านะคะเป็นข้าราชการค่ะ แล้วก็วันนี้ลูกค้าได้โปรออกรถ0 บาทเท่านั้นค่ะ คือฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะงั้นยังไงเดี๋ยววิวจะให้ดูอีกรอบนึงก็คือตอนเราส่งรถขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ